ครับเพื่อนๆวันนี้กูจะมาแกะไข่เลยนะครับ
อ่ะ แกะไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่อยๆแกะนะแกะเป็นไหม
แกะเป็น
มันจะเป็นไข่ไดโนเสาร์ไหม
จะเป็นไข่ไดโนเสาร์นิ่มๆครับ จะเป็นไข่ไดโนเสาร์นิ่มๆออก
อุ้ยเดี๋ยวคุณย่าช่วยคุณย่าช่วย
มันจะออกเป็นสีแดงนะ
หนูก็แกะอีกลูกนึงได้
มันจะออกเป็นสีแดงมาก
ค่อยๆแกะค่อยๆแกะลูก
มันจะออกเป็นสีแดงอ่ะเพื่อนๆออกเป็นสีแดง
อาจจะ วางไว้วางแกะให้ดี เดี๋ยวกันบีบมันก่อนที่ลูก
นิ่ม บีบบีบ
บีบมันจะได้แกะง่ายๆไง
บีบมันจะแกะง่าย
เนี่ยแกะตามรอยมันเนี่ยลูกจะได้แกะง่ายๆ
แกะตามรอยมัน แกะตามรอยมัน มันแกะง่ายมากครับ
แกะง่ายมากครับ
แกะง่ายมากสุดๆเลยครับ แค่บีบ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 
บีบแล้วก็แกะได้แล้วลูก
บีบแกะได้แกะแกะโอ้โห นิ่มมากเลยครับ
แกะที่ครับลูก
นิ่มมากเลย
ครับจะได้แกะอีกสองใบนี้ไงครับ
นิ่มมาก
นั่นเนี่ยล้อออกมาเลยครับล้อออกมาเลยครับ
โอ้โหสวยอ่ะ
แกะวางไว้บนนี้เปลือกค่ะ
สวยมาก
ได้ไหมครับ
สวย โอ้โหเนื้อออกมาเลย เนื้อดูนี่สิ
ไม่เป็นไรปล่อยเลยครับ
ขาดเลย
ปล่อยครับไม่เป็นไรครับ
เอาอันใหม่เอาใหม่ เอาอันใหม่
เดี๋ยวคุณย่าดูให้เดี๋ยวคุณย่าจะดูแกะให้
เดี๋ยวเอาอันใหม่
น้องต้องตอกอีกทีนึง
แกะ ตอกตอกตอก
ใช่ แล้วต้องแกะเบาๆมือ
แกะ นิ่มมาก แตกพอดีเลย
ไม่แตกหรอกลูกน้องทำดีๆค่อยๆจิกสิลูก เนี่ยน้องเนี่ย เป็นไงครับ นี่ได้ไข่ไดโนเสาร์สีแดงหนึ่งใบแล้วใส่ถ้วยไว้ครับ
ใช่ นี่นิ่มมากเลยครับ
เป็นสีอะไรครับสีแดง
เป็น สีแดง
โอเคไข่บันต่อไปครับ
แต่ว่ามันขาด นี่ใกล้จะได้แล้วครับอันนี้
ครับ
สีส้ม
ใช่ orange
ออเรนจ์
ทำดีๆน้องทำดีแกะทีละขั้นตอนสิ
และทีละขั้นตอน
เออค่อยๆค่อยๆแกะ แทนคุณมาแกะอันนี้ดีกว่าครับแกะสีเขียวดีกว่ามาเอาสีส้มให้คุณย่าแกะ
ว้าวสีเขียวสวยอ่ะ
แกะ
สวยมาก
ไข่ไดโนเสาร์นะ
ไข่ไดโนเสาร์โอ้โหลายสวยมากเลยครับคุณย่า
ครับ
ลายสวยมากเป็นสีเขียว
ลายสวยมากไหม
ลายสวยสุดเลยครับ ลายสวยมาก
ครับ
ว้าวลายยังสวยเลย
อ้าวอันนี้ได้แล้วอีกลูกหนึ่งคือสีส้ม orange อ้าวใส่
นี่ นี่ ค่ะอย่างนี้
ไว้ใส่ไว้ลูก ได้ครบ3สีแล้วเห็นไหมไข่ไดโนเสาร์ของแทนคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าชอบให้ทำอะไรครับ
จะชอบให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe อย่าลืมไปทำเหมือนในคุณด้วยครับ
โอเค bye bye
มี เดี๋ยวคุณจะโชว์สี ให้
bye bye โชว์สีก่อน
แล้วอย่าลืมไปทำสีแดงแล้วอย่าลืมไปทำสีเขียวแล้วอย่าลืมไปทำสีส้มนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย